สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเยาก็มีรถราคาประหยัดแถมประหยัดพลังงานแบบสุดๆ มานำเสนอค่ะ เป็นคันนี้เลย TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาป้ายแดงของเขานะคะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ทางทีอาร์คาจัดให้ไปเลยค่ะเหลือเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะเยาขอบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆค่ะ ไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ แล้วโฉมของเขานะคะได้เป็นแบบ ไมเนอร์เชน แล้วด้วย เราไปดูภายในของรถคันนี้กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้มานั่งภายใน TOYOTA YARIS ATIV คันนี้กันแล้วค่ะ ภายในของเขานะคะ บอกเลยว่าใหม่มากๆ ไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ แล้วออปชั่นของเขานะคะ จัดเต็มมากๆค่ะ ดีไซน์สวยมากๆเลยค่ะ โอ้โห เบาะของเขานะคะ ใหม่มากๆ ใช้งานน้อยมากๆ เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ เรามาชมห้องเครื่องของรถ TOYOTA YARIS กันเลยค่ะ โอ้โห ใหม่มากๆเลยค่ะ เหมือนรถป้ายแดง เพราะรถของเรานะคะ เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ รถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ซึ่งประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ รองรับน้ำมันสูงสุดถึง อี ยี่สิบ เลยค่ะ น็อตของเขานะคะ ไม่มีการแกะขยับเลยค่ะ คานหน้าของเขานะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ เบ้าโช้คของเขานะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามมากๆค่ะ สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบเลยค่ะ มาที่ฝากระโปรงของเขานะคะ โลโก้ปั๊มโตโยต้ายังอยู่ค่ะ ฉนวนกันความร้อนนะคะ สมบูรณ์มากๆค่ะ ไม่มีหลุดลุ่ยฉีกขาดเลยนะคะ ในส่วนของรอบคันของรถคันนี้นะคะ ได้สีเดิมบางทั้งคันเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยนะคะ จัดเต็มมากๆค่ะ ได้ทั้งเซ็นเซอร์หน้าและเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ รถคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่วัยกำลังเริ่มทำงานนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถออกรถคันนี้ได้แล้วค่ะสำหรับโปรโมชั่นออกรถวันนี้นะคะ ออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด และยังมีฟรีบริการฉุกเฉินช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน หนึ่ง ปีเต็ม และฟรีขัดสีเคลือบแก้ว น้ำยาหนาถึง เจ็ด ไมครอนจากเยอรมัน สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ หรือทักมาที่เพจ Facebook นะคะ รถมือสอง ทีอาร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ